คุณผู้ชมครับพาไปที่จังหวัดนครปฐมเหตุการณ์นี้เป็นแรงงานชาวเมียนมานะครับสองผัวเมียเขาอยู่ห้องเดียวกันแล้วเขาเกิดทะเลาะกันฝ่ายผู้ชายคว้ามีดจะแทงผู้หญิงแต่ว่าช่วงนั้นมันชุลมุนครับพี่สาวของฝ่ายหญิงเนี่ยก็คือพี่สะใภ้เข้ามาขวางเอาไว้ถูกแทงจนได้รับบาดเจ็บแทนนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถวโรงเรียนนายร้อยตำรวจครับที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเจ้าหน้าที่ก็ไป ดูผู้บาดเจ็บที่เป็นผู้หญิงในชื่อนางแดงนะครับถูกนำส่งโรงพยาบาลก่อนหน้านี้แล้วผู้บาดเจ็บที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือคนที่ก่อเหตุครับคือหลังจากก่อเหตุแล้วโดนเพื่อนๆแรงงานชาวเมียนมาเหมือนกันเข้ามาจับไว้แล้วก็รุมสหบาทานะครับจนได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยคือคนที่บาดเจ็บคนก่อเหตุกับ ภรรยาเขาอยู่ห้องเดียวกันก่อนหน้านี้ก็มีปัญหากันแล้วก็พยายามจะใช้มีดทำครัวยาวประมาณ10 เซนมาแทงภรรยาแต่ว่าพี่สาวเนี่ยเข้ามาช่วยไว้จนถูกแทงที่หน้าอกด้านซ้ายจากนั้นผู้บาดเจ็บก็ตะโกนขอความช่วยเหลือ คนที่มาให้ความช่วยเหลือครับก็เข้าไปฉุดกระชาก
คนที่ถูกแทงอ่ะเป็น
จนคนก่อเหตุเนี่ยถูกรุมกระทืบจนสลบแบบนี้ครับ ฟังเสียงนิดนึงครับ
เห็นคนเจ็บอะค่ะวิ่ง วิ่งออกมาแล้วก็ทรุดลงนึกว่าเป็นลมทีนี้ก็เหมือนกับว่าน้องอีกคนนึงอะพม่าน่ะเขาอุ้มมาพอเขาอุ้มมาก็เห็นเลือดเขาก็แจ้งเขาก็เลยตะโกนว่าให้เรียกรถพยาบาลหน่อยเรียกรถพยาบาลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่ารู้ว่าเขาถูกแทงไง
วิ่งมาจากตรงไหนอะคะข้างหน้า
นี่ห้องก็อยู่นี่
อ๋อห้องคนเจ็บอะเหรอคะ
ใช่ห้องนี้ค่ะอยู่นี่
อยู่ห้องนี้
ใช่ค่ะ
คนพวกนั้นเขาไปไหนหมดเลยที่รู้เรื่อง
ไม่รู้เห็นไอ้นั้นบอกว่าเห็นไอ้คนนั้นบอกว่าเนี่ย บอกว่ามาง้อแฟน
น้องแฟน
ใช่มาง้อแฟนหรือว่ายังไงก็เลยเข้าไปคนที่แทงเป็น
แล้ว พวกแฟนเขาอยู่ไหน
ไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ไปโรงพยาบาลแล้วใช่ไหม
ง้อแฟน
เด็กไม่ง้อแฟน
มาง้อแฟนเอามีดมาแทงแฟนเหรอฮะมันไม่ใช่แล้วนะ
ทะเลาะกันแบบไหนอยากจะให้เขาคืนดีแบบไหนถึงเอามีดมาด้วย ตำรวจก็เอาตัวคนที่ก่อเหตุนะครับไปสอบสวนต่อไม่ต้องเหนื่อยตามจับเลยเจ็บอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ บางทีเนาะเหมือนกับกรรมติดจรวดเนี่ยฮะ
ฮะ
ก็โดนทางคนแถวนั้นกับพี่สาวเนี่ยรุมสหบาทา
ครับ
ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง amarin TV HD ช่อง 34 ที่นี่ที่เดียวครับ